บ้านผมอ่ะ ก็อยู่คนเดียว ก็เอาประตูปิดไว้แล้วกุญแจล็อกแล้วเขียนว่าไม่อยู่บ้าน1 เดือน เขียนเสือติดไว้ตัวแค่นี้ ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะ ไม่อยู่บ้าน1 เดือนก็ไม่ต้องเจอผมผมไม่หาใครไม่ยุ่งกับใคร ไม่ยุ่งเนี่ยทำบ้านน้องสาวก็นั่งฉันเบียร์ตอนเช้าก็นั่งกินก็ทำงานแล้วก็ทำเสร็จเลิกแล้วก็วันนี้ก็นั่งกิน ก็คิดถึง อย่างเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันปีใหม่วันนี้เป็นวันที่ดีวันต่อไป ก็แอบย่องมาดู <laughs> มาดูแม่ ทุกสิ่งไม่มีอะไรดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าหรอก
ทำอะไรวิดีโอเหรอ
ประเทศไทยเรามีเลวลงเลวลงเรื่อยๆเราทำตัวให้ดี ไม่ยุ่งกับชาวบ้านอยู่เฉยๆเงี้ยสบาย ไม่ต้องยุ่งกับใครผมไม่ยุ่งกับใคร ไม่เคยไปไหนไม่เคยไปไหน
ไหนเป่าคุยสิลูกเป่าคุยสิ
ไม่ไปยุ่งกับชาวบ้านไม่เอา
สายไหม เป่าคุยกัน
เพราะว่ามีหมาสองตัวแมวตัวนึงเลี้ยงตัวเล็กมานานเลี้ยงมานาน สารมัน เลี้ยง